สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน มาพบกันในวันนี้ ก็เป็นวันที่ ผ่านการเลือกตั้งไปนะครับเพราะว่ากรุงเทพมหานคร ก็ชัดเจนนะครับ ว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้ เป็น เขาเรียกว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็น่าจะเหลือแค่รอ นะครับกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ต้องบอกว่า นะครับวันนี้นะครับเขาใช้วลีกันนะครับก็คือจะเห็น ว่าเขาบอกว่า เขาเรียกเขียวทั้งแผ่นดิน ไม่ใช่เขียวทั้งแผ่นดินเขียวทั้งกทมนะฮะ ก็เลยมาในรูปลักษณ์ที่สีเขียวหน่อยวันนี้นะครับเป็นการแสดงความยินดีกับ ท่านชัชชาตินะครับซึ่ง ก็เป็นไปตามคาดนะครับผมก็เต็งท่านชัชชาตินะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดชัดเจนได้เนื่องจากว่า อาจได้ด้วยด้วยหลายปัจจัยนะครับบางทีก็อาจจะมีคนว่าเราไปสนับสนุนคนนั้นคนนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่าเสียความเป็นประชาธิปไตยดังนั้นการแสดงออกทางการเมืองนะครับก็พยายามจะ ระมัดระวังแต่ก็จะส่งสัญญาณว่าเราชอบใครอะไร เหตุผลทำไมผม อยากจะให้ท่านชัชชาติเป็น เพราะผมเห็นความตั้งใจของแกแกเป็นคนแรกที่แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่า อยากจะมาทำงานให้กรุงเทพมหานครนะครับใช้เวลากว่าสามปีในการที่จะเข้าไปเรียนรู้ นะครับว่ากรุงเทพมหานครมีจุดบอดตรงไหน นะครับแล้วก็นำเสนอนโยบาย รวมไปแล้วนโยบายที่ท่านนำเสนอไม่น่าเชื่อนะครับสองร้อยกว่านโยบายนะครับซึ่งต้องบอกว่าละเอียดมากนะครับถ้าสมมุติว่าเราเคยทำนโยบายเราจะรู้ว่าถ้าเกินไปสักร้อยนโยบายนี่ก็โอ้โหเยอะมากแล้วนะฮะ แต่ท่านชัชชาติกับทีมงานสามารถทำนโยบายที่จะเข้าไปพัฒนากรุงเทพมหานคร ก็สองร้อยกว่านโยบาย และขนาดที่ว่าสองร้อยนโยบายนะครับ หลังจากที่ ได้พอจะรู้ว่าจะชนะนะครับมีท่าน มีหลายท่านที่โทรเข้าไปพูดคุยก็คือมีสุชาติชวี มีวิโรจน์ลักขณา โทรเข้าไปท่านก็ยังบอกว่านโยบายบางนโยบายที่ดีก็จะนำไปเขาเรียกว่าไปสานต่อไปทำให้ ไม่ได้ตัดหรือว่าแสดงความคับแคบในเรื่องของ จิตใจที่จะพัฒนากรุงเทพผมว่านี่คือสัญญาณที่ดีนะครับของความเป็นประชาธิปไตย เราสู้กันเต็มที่ในเวทีการต่อสู้นะครับในเชิงนโยบายไม่ได้ใช้วาทกรรมผมว่านี่แหละคือสิ่งที่สังคมไทยต้องเขาเรียกว่าต้องเดินไปในทางนี้ไม่ใช่แค่วาทกรรมไม่ใช่ครับแค่วาทกรรมที่บอกว่าไม่เลือกเขา ไม่เรียกเราเขามาแน่อะไรพวกนี้หรือ เผาบ้านเผาเมืองหรืออะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้มีปัญหานะกับคนเหล่านั้นแต่เล่าให้ฟังว่าถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยคนที่เสียหายคือประชาชนคือประเทศชาติไม่ได้สู้กันในนโยบายที่บอกว่าจะเข้าไปทำอะไร แต่แน่นอนแล้วครับโลกมันเปิดแล้วผมก็เรียนอย่างที่ผมผมบอกทุกท่านว่า ยุคนี้สมัยนี้เด็กหรือทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูล นะครับเป็นการประกอบในการตัดสินใจ ทำไมคนถึงเลือกท่านชัชชาติเยอะขนาดนั้นวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ในสิ่งที่รู้อยู่คิดในใจแต่ไม่ได้พูดนะครับ คือสิ่งหนึ่งที่คนทำไมเทคะแนนไปให้ท่านชัชชาติ เพราะว่าท่านชัชชาตินี้ไม่ได้ส่ง สก ดังนั้นคนที่อยากจะได้ท่านชัชชาติเนี่ย มีทางเดียวนะครับ คือต้องเทคะแนนให้ชัดเจนถ้าไม่เทคะแนนให้ชัดเจนปุ๊บเนี่ย เขาจะไม่มีคนทำงานเลยหมายความว่าคือเขาจะมีตัวคนเดียวเท่านั้น ซึ่งคนที่ ชอบหรือว่าที่อยากจะสนับสนุนประชาธิปไตยก็อยากได้ท่านชัชชาติตอนนั้นคะแนนมันจึงแบบทิ้งห่างมากเลยเพราะว่ากลัวว่าท่านชัชชาติจะไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับไอ้พวกมีบัตรเขย่งมันมีถ้าสูสีสูสีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาการขึ้นขึ้นมาได้ ดังนั้นคือคนกรุงเทพนะก็ผมบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้บอกอะไรนัยยะหลายอย่างก็คือบอกเลยว่าคือคนฉลาดในการที่จะเลือกคนเข้าไปทำงาน อันนี้ที่ผมเห็นเลยนะ เราก็มานั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคะแนนมันพุ่งไปสูงขนาดนั้น แต่ถ้าเรามาดูทีหลังคือท่านชัชชาติไม่ได้ส่งสก ดังนั้นโพทำมาอันดับหนึ่งเมื่อโพทำมาอันดับหนึ่งรู้อยู่แล้วนะครับว่าอันดับหนึ่งแต่ถ้าเขาไม่ได้จริงเขาไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปทำงานเลยแล้วแกก็ประกาศชัดเจนนะครับว่า ถ้าไม่ได้ครั้งนี้ก็จะเลิกทำการเมือง ก็บอกว่าเหตุผลเป็นเพราะว่าก็อายุขนาดนี้แล้วนะครับประเทศไม่ใช่ของเราคนเดียวไม่จำเป็นต้องมาเขาเรียกว่ามาขยันทำอันนี้มันก็ส่งสัญญาณไปถึงผู้ที่มีอำนาจนะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับคือเขามองเห็นว่าประโยชน์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับลูกกับหลานไม่ใช่แกอายุสังขารเจ็ดสิบกว่าไปลากกันนี่ มันไม่ไหวหรอกครับมันสู้เขาไม่ได้ เราไปดูเลยนะครับการเมืองทั้งโลก นักการเมืองยุคใหม่เนี่ยน้อยมาก นะครับผู้นำโลกทั้งหมดเนี่ยส่วนส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคนที่มีอายุน้อย ก็มีบ้างนะครับเหมือนไบเดนนี่โอเคแหละแต่ว่าไบเดนเขาก็เป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่นะฮะแต่ว่านักการเมืองส่วนใหญ่ในโลกท่านไปไล่ดูได้เลยอายุอยู่ประมาณสี่สิบปีไม่เกินนี้ นะฮะ ฉะนั้นก็คือ ที่เห็นก็คือท่านชัชชาติก็พูดให้เห็นว่าชัดเจนว่าไม่จำเป็นต้องแบกไว้คนเดียวหรอกครับเพราะว่าประเทศไม่ใช่ของเราคนเดียวก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าครั้งนี้ถ้าไม่ได้รับเลือกตั้งแกก็บอกว่าก็ไปทำในสิ่งที่อยากจะทำมีอะไรหลายอย่าง อันนี้คือแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขามีความตั้งใจที่จะเข้ามาทำงานจริงและเขาก็ไม่ได้ยึดติดหรอกครับหมายความว่าเขาก็พร้อมถ้าทุกคนอยากจะให้เขามาทำเขาก็จะทำและที่ผมบอกเลยนะที่สัญญาณที่ดีที่สุดก็คือเวลาสื่อไปสัมภาษณ์เขาเนี่ย ถามเขาว่าคุณจะขอบใจคนที่เลือกเลือกคุณอย่างไงหรือจะพูดกับคนที่เลือกคุณอย่างไรเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะขอบใจคนที่เลือกนะ เขาบอกว่าถ้าจะให้เขาพูดเขาต้องขอบใจทุกคนที่มาใช้สิทธิ์ นี่แสดงให้เห็นว่าจิตใจของเขาไม่ได้คับแคบ แม้ว่าคนที่ไม่ได้เลือกเขาเขาก็จะต้องทำงานให้ นี่แหละครับคือความเป็นประชาธิปไตย ไม่ใช่ว่าจะไปทำงานให้เฉพาะคนที่เห็นด้วย แสดงว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ว่ากทมสิท่านเป็นผู้ว่าแค่คนที่เลือกให้ท่านสิเหมือนกันครับถ้า เป็นการเมืองทั่วไปก็คือการเลือกสสเหมือนกันบางพรรคยังบอกเลยนะครับว่าถ้าเลือกผมไปผมจะพัฒนาจังหวัดนี้ให้โดดเด่นอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราเข้าไปเป็นสสในสภาเราต้องดูภาพรวมของกรุงเทพขออภัยของประเทศทั้งหมด ไม่ใช่ไปโฟกัสเฉพาะจังหวัดตนเองถ้าคิดอย่างนี้นี่ จิตใจคับแคบพัฒนาประเทศไม่ได้โอเคแหละความรับผิดชอบของท่านอยู่ในเขตนั้นในจังหวัดนั้นแต่ต้องอย่าลืมภาพรวม ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของผู้ที่จะเข้าไปทำงานให้สังคมส่วนรวม อาจารย์ชัชชาติหรือท่านชัชชาติหรือหลายๆคนเรียกอาจารย์นะผมไม่ได้เรียกอาจารย์เพราะว่าผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์แก ท่านแสดงให้เห็นถึงความเป็นประชาธิปไตยความเขาเรียกว่าแม้น่ะ จะเลือกก็เลือกนะครับจะมาถามหลายครั้งว่าอิสระหรือไม่อิสระก็มายืนอยู่อย่างนี้จะอิสระหรือไม่อิสระเขาก็แสดงความชัดเจนสามปี จะไม่ให้อิสระอีกยังจะไม่ถามว่าอิสระหรือเปล่านะครับอันนั้นโอเคแล้วก็ถามแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกคือเขาแสดงความจริงใจที่จะทำให้เห็นว่าเขามีอำนาจในการตัดสินใจที่จะเข้าไปทำงานให้คนกรุงเทพอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นปรากฏการณ์ ที่พวกเราบอกว่าอยากจะได้ประชาธิปไตยน่าจะศึกษาคนเหล่านี้นะคนนี้นะฮะให้ดี เพราะเขาเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยอย่างดีเลยไม่ว่าจะการให้สัมภาษณ์ ท่านก็คิดดูนะถ้าเป็นผมอาจจะหลงหลุดไปว่าขอบคุณคนที่ให้คะแนนผม แต่ลืมไปว่าคนที่ไม่ให้คะแนนเราเราก็ต้องดูแลเขา ผมว่าเรื่องนี้เป็นเป็นคนเขาเป็นคนที่ละเอียดในการคิดนะครับ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังนะครับคนดี เราก็ต้องชื่นชมนะครับถ้าคนดีเราเห็นคนดีเราไม่พูดบางทีคนอื่นไม่เห็นก็อาจจะไม่เห็น สังคมไทยขาดในการพูดถึงคนดีท่านสังเกตดูเลยสื่อทั้งหมดจะไม่พูดถึงความดีของคนมากหรอกครับจะพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีเป็นส่วนใหญ่แต่โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีทำครั้งเดียวนี้อาจจะเปลี่ยนพำทั้งชีวิตได้นะฮะก็วันนี้ก็ถือว่ามา แสดงความยินดีนะครับกับคนกรุงเทพที่ได้ผู้ว่าที่มีจิตใจกว้างขวาง แล้วก็โอเคแล้วครับสิ่งที่เขาแสดงออกอาจจะไม่ทั้งหมด แน่นอนการทำงานมันอาจจะมีข้อตกขาดตกบกพร่องมันก็เป็นเรื่องของการทำงานแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ด้วยความที่เขาเป็นนักประชาธิปไตยเนี่ย จะทำให้ทุกคน ได้สิทธิประโยชน์ ในการที่เลือกเขาเข้าไปนั่งเป็นผู้ว่าของกรุงเทพมหานครผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าจิตใจของเขากว้างไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยเราเข้าไปแล้วจะให้ผลประโยชน์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งผมว่า ไม่น่าจะมีกับคนที่คิดแบบนี้นะฮะ อันนี้วันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับกับคนกรุงเทพแล้วก็ท่านชัชชาติชัชชาตินะครับที่ได้เป็นผู้ว่ากทมผมว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะ นะกกตคงจะไม่มีอะไร ตื่นเต้นจนถึงขนาดว่าต้องทำอะไรให้ถูกต้องนะครับ ก็ มาไล่เรียงให้ฟังนะครับว่า ถ้าพูดถึงการเลือกตั้ง กรุงเทพมหานคร เราก็เป็นคนต่างจังหวัดหรือใครที่เป็นคนต่างจังหวัดก็อยากจะเลือกตั้งก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจบางคนก็บอกว่าอยากจะได้เลือกตั้งผู้ว่าบ้างอะไรบ้างนะฮะก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเราอยากจะได้นะครับ กระแสสังคมคนต่างจังหวัดจะต้องตื่นตัวมากกว่านี้ต้องแสดงออกให้เห็นว่า เราอยากจะได้นะครับอยากจะมีอยากจะเป็นแต่ถ้าเราอยากจะได้แล้วนั่งเงียบอยู่ไม่ได้หรอกครับสิบปียี่สิบปีก็ไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่ เขาเรียกว่า ผู้ปกครองส่วนกลางเนี่ยจะปล่อยโดยเฉพาะอำนาจที่กลัวกันเนี่ยจะออกมาไม่มีทางที่เขาอยู่ๆจะนั่ง สำนึกดีและจะส่งนะครับให้ท่านเลือกตั้งกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่อยากจะยึดอำนาจไว้อยากจะกุมอำนาจไว้ส่วนกลาง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรณรงค์และพูดถึงกันบ่อยๆนะครับผมย้ำเสมอเวลาผมพูดผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะได้อะไรคุณต้องพูดคุณต้องแสดงออกไม่ว่าจะเป็นบทความเขียนหรือแสดงออกกับคนข้างๆก็ได้แสดงออกอย่างเปิดเผยอย่างที่ผมทำนี้ก็ได้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำ TikTok ทำเพจก็มาก็สามารถแสดงออกได้ เมื่อมันมีคนพูดเยอะๆมันก็สะท้อนไปถึงผู้มีอำนาจ นะครับยุคนี้สมัยนี้มันสามารถแสดงออกทางความคิดอย่างเปิดเผย และก็ได้ง่ายด้วยแล้วก็มีสื่อพร้อมที่จะทำให้เราแสดงออก แล้วก็แสดงออกอยู่บนพื้นฐานของไม่ละเมิดสิทธิของกันและกันสามารถทำได้นะครับมันจะเป็นการตรวจสอบถ่วงดุลด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันสามารถให้เราได้นะฮะฉะนั้นไม่ว่าท่านอยากจะได้อะไรนะครับผมเห็นหลายท่านแสดงมาออกมาแสดงว่าอยากจะมีสิทธิ์ได้เลือกตั้งเหมือนคนกรุงเทพบ้าง เป็นสิ่งที่ดีอันนี้เป็นสิ่งที่เริ่มต้นเริ่มต้นแสดงออกนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ในยุคเราก็อาจจะส่งมาในรุ่นลูกของเราอาจจะเป็นได้แต่ถ้าในยุคของเราไม่พูดไม่ต้องไปพูดถึงรุ่นลูกหรอกครับยังข้ามไปอีกหลายเจเนอเรชัน อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเอาบทเรียนที่มันเกิดขึ้นมาใกล้ๆอย่างนี้แหละมาสะท้อนอย่างเช่นผมก็พูดว่าทำไมว่ากรุงเทพ นะทุกท่านที่หาเสียงผู้สมัครหาเสียงทั้งหมดนะแคนดิเดตทั้งหมดที่ ลงหาเสียงกันสำหรับผู้ว่ากทมไม่เคยพูดถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งผมก็ได้แสดงไปแล้วนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นแต่มันถูก record ไว้อยู่ในโลกของโซเชียลถ้าคนทั้งหลายเข้าไปอ่านไปดูก็จะเห็นว่ามีคนพูดเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ครั้งที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ามันก็จะค่อยๆกระจายความรู้ความรู้สึกเหล่านี้ออกไป อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ไม่ได้ทำให้ดูแล้วครับแต่ทำให้เห็นว่ามันไม่มีทางอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะได้อะไร เราต้องออเดอร์ เหมือนเราไปไปสั่งอาหารเราต้องออเดอร์ถ้าเราไม่ออเดอร์เราไม่ได้กินหรอกครับ ใครจะไปรู้ว่าท่านจะกินอะไรเดินไปนั่งนั่งในร้านอาหารไม่มีใครรู้ฉะนั้นก็คืออยากจะได้อะไร ต้องพูดถ้าไม่พูดอ่ะ พูดง่ายๆก็ไม่ได้กินอ่ะ ทุกอย่างมันเป็นสัจจะมันเป็นเรื่องที่ common sense นะตรงไปตรงมานะฮะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สังคมไทย มักจะสอนกันบอกว่า อย่าพูดเยอะ ไม่ต้องยกมือไม่ต้องแสดงออก ฟังรอฟังคำสั่งแล้วทำตาม อันนี้ผมไม่ได้โทษนะแต่เราถูกสอนมาอย่างนั้นตั้งแต่อนุโรงเรียนอนุบาลมัธยมประถมมัธยมไล่มาจนถึงมหาลัย ดังนั้นการแสดงออกของสังคมไทยการยกมือขึ้นถามเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่าอับอาย แต่มันทำให้ประเทศไม่พัฒนา ฉะนั้นถ้าเกิดความสงสัยในใจขอให้ยกมือถาม นั่นแหละประเทศถึงจะพัฒนา ถ้าพูดถึงเรื่องการศาสนาก็เช่นเดียวกันถ้าบอกว่าอยากจะได้อะไรมัวแต่นั่งกรรมฐานอย่างเดียวไม่มีทางจะได้เพราะไม่มีใครรู้วาระจิตของท่านฉะนั้นคนพุทธก็ต้องตื่นรู้ต้องเข้าใจว่า อะไรเกิดขึ้นกับสังคมพุทธต้องออกมาพูดและก็ปกป้องนะครับอันนี้ก็คือมันไปทุกมิติเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะอะไรก็ตามนะการเมืองหรือว่าเรื่องเบสิกพื้นฐานการใช้ชีวิตมันก็ต้องสื่อสารออกให้ตรงๆว่าเราอยากจะได้อะไรนะครับอันนี้ผมเห็นเลย ท่านชัชชาติเนี่ยพูดชัดเจนนะครับในการที่อยากจะเข้ามาทำงานทำนโยบายชัดเจนสองร้อยกว่านโยบายนะครับแล้วก็แสดงความชัดเจนว่าอยากจะเข้าไปทำนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมว่า ยุคนี้ไม่ต้องมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรอกครับพูดตรงไปตรงมาไอ้พวกที่พูดวาทกรรมผมบอกเลยนะ ตกยุคแล้วครับไม่ได้กินแล้วครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเราเราก็ต้องมาดูเราด้วยว่าเราจะตกยุคไหมถ้าเรามัวนิ่งไม่พูดไอ้พวกนี้ตกยุคครับจะไม่ได้ในสิ่งที่คิดเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าท่านคิดอะไร จากนั้นถ้าเราอยากได้อะไรนะครับ แสดงออกมาให้ชัดเจนให้รู้ว่าต้องการอะไร ซึ่งจริงๆบางคนที่เขามีอำนาจเขาอยากจะช่วยเรานะแต่เขาไม่มั่นใจว่าเราอยากจะได้จริงหรือไม่ ฉะนั้นก็คือฝากไว้นะครับว่าถ้าท่านอยากจะได้อะไรโดยเฉพาะที่อยากบอกว่าอยากจะได้ประชาธิปไตยก็ต้องแสดงออกว่าไม่อยากให้ใครมาละเมิดเรานะครับก็อย่างที่เห็นก็คือคนกรุงเทพก็ออกไปแสดงพลังว่าเราอยากจะได้ประชาธิปไตยนะครับอันนี้มันก็จะทำให้สังคมที่เป็นประชาธิปไตยเกิดขึ้นอันนี้ก็มาไล่เลี้ยงให้พวกเรา ฟังนะครับว่า เราก็ต้องขอบคุณนะครับที่มีการเลือกตั้งที่ผ่านไปด้วยดีนี่คือเป็นสัญญาณของประชาธิปไตยและหวังว่าประเทศไทยจะอยู่ในระบบระเบียบและก็กรอบของประชาธิปไตย ให้ทุกคนออกสิทธิ์ออกเสียงแสดงความรู้สึกและแสดงความต้องการออกมาอย่างตรงไปตรงมาผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถพัฒนาประเทศของเราให้ทันอาณาอารยประเทศได้นานาอารยประเทศได้นะครับแต่ถ้าพวกเรามัวแต่นั่งนิ่งไม่ยอมพูดไม่ยอมจานะครับให้บอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา อันนี้ผมบอกเลยนะผู้ใหญ่ในยุคนี้บางทีมันไม่ทันยุคนะครับยุคนี้มันยุคของดิจิทัลแล้วมันยุคของบล็อกเชนแล้วนะครับมันจะต้องก้าวกระโดดไปข้างหน้านะครับเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วฉะนั้นเราก็จะต้องเขาเรียกว่าอยู่ในเขาเรียกว่าความเป็นจริงนะครับของโลกอย่าอยู่ในปัจจุบันขออภัยอย่าอยู่อย่าจมปลักกับอดีตที่ผ่านมาอะไรที่มันผ่านมาเก็บเป็นบทเรียนแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยกันผมว่าประเทศชาติของเราก็จะเจริญนะครับอันนี้คือสิ่งที่ มองเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับว่าผู้สมัครทุกคนก็ถือว่าแน่นอนครับมีบางคนอาจจะเสียใจรับไม่ได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมเห็นอย่างหนึ่งว่า ทุกคนมีจิตใจเป็นนักกีฬาส่วนใหญ่นะครับมีจิตใจเป็นนักกีฬากันอันนี้ผมว่าประเทศไทยหรือว่าสังคมไทย มาถูกทางแล้วกำลังจะเดินไปสู่ประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ ต้องช่วยกันนะครับ จะให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งแสดงว่าอย่างกกตนะแสดงความเที่ยงธรรม ถ้าเราไม่เขาเรียกตรวจสอบถ้าเราไม่พูด กกตก็อาจจะมีความคิดไปในสิ่งที่ผู้มีอำนาจบังคับให้ทำเป็นไปได้นะครับฉะนั้นก็คือเราต้องออกมาพูดให้ชัดเจนตรงไปตรงมา ผมบอกเลย สมัยที่ผ่านมาการเลือกตั้งทั่วไปสสทั่วประเทศที่พวกผมส่ง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เขตทั่วประเทศไทย เชื่อไหมคะแนนรวมกันเนี่ยไม่ถึงแสนเลย ซึ่งเราคำนวณยังไงมันก็ต้องถึงแต่ก็นั่นแหละถึงบอกว่าเมื่อความไม่เป็นธรรมมันครอบงำอยู่โอกาสที่จะเราจะได้รับความเป็นธรรมสูง นี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่ามันครอบงำอยู่โดยที่เราไม่สามารถที่จะพูดได้ตอนนี้เราสามารถที่จะพูดจะแสดงออกได้ให้แสดงออกให้คนที่จะคิดทำในสิ่งที่ไม่ดีได้รู้ว่าสังคมไม่ได้ต้องการในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะ เขาจะได้คิดเยอะมากกว่า ก่อนที่เขาจะทำอะไรลงไปอันนี้คือสิ่งที่ พวกเราน่าจะต้องดำเนินไปตามนี้นะครับ วันนี้มาพบปะพวกท่านเป็นเพราะว่ามาแสดงความยินดีกับท่านชัชชาติและแสดงความยินดีกับสังคมไทยว่ากำลังเดินไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยแต่เมื่อความเป็นประชาธิปไตยกลับมา ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันใกล้เคียงกับธรรมาธิปไตย ฉะนั้นมันเป็นการปกครองที่ลองมาจากธรรมาธิปไตยซึ่งธรรมาธิปไตยมันเป็นการปกครองของพระของพระพุทธศาสนา ประชาธิปไตยมันเป็นการปกครองของประชาชนมันใกล้เคียงกัน ผมถือว่าการปกครองแบบนี้ใกล้เคียงกับความเป็นธรรมมากที่สุดจึงอยากจะให้พวกเรายืนอยู่ณตรงนี้ไม่ไปในเรื่องของการปกครองแบบอื่นนะครับอันนี้สิ่งที่มองเห็นนะครับแล้วก็มองภาพรวมของทั้งโลกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจะได้รับความเขาเรียกว่า จะมีเสถียรภาพทางความคิดจะอยู่กันแบบสันติสุขมากกว่าสังคม ที่มีความเชื่อหรือว่าการปกครองแบบอื่น อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่ในสังคมโลกนะครับไม่ได้คิดเองไม่ได้พูดเอาเองนะฮะฉะนั้น เราก็อยากจะให้ทุกท่านได้เรียนรู้เรื่องของความเป็นประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคความเท่าเทียมเราจะเห็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รับสิทธิเราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ เราเห็นคนที่อ่อนแอกว่าถูกรังแกไม่ได้รับการเหลียวแล เราจะปล่อยให้เขาเหล่านั้นอยู่ในสังคมไทยสังคมเราได้อย่างไรอันนี้สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อให้พวกเราทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็ใครบ้างล่ะที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคมไทยผมก็ย้ำหลายๆรอบเลยนะคือ คนที่เกิดในประเทศไทยน่าจะได้สิทธิขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ซึ่งผมพูดมาแบบนี้ท่านก็พอจะรู้แล้วผมพูดหมายถึงใครก็คือยังมีคนที่ตกสำรวจไม่ได้รับการเขาเรียกว่า ไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในสังคมไทยซึ่งผมมองเห็นที่อื่นยังไม่เห็นอะไร แต่ที่มองเห็นก็คือ สามแสน คนที่ตก เป็นพลเมืองชั้นสองซึ่งบางคนบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ชั้นสองชั้นสองหรอกเขาเป็นอากาศธาตุอยู่ในสังคมไทยอันนี้พวกเราก็ต้องมาพูดมาคุยแทนเขาว่าจะจัดท่านเหล่านั้นให้อยู่ใน เลเวลไหนของสังคมหรือว่าจะให้มันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็บอกว่าเราเป็นอารยะเราเป็นประชาธิปไตย แน่นอนนะครับความเป็นประชาธิปไตยที่มีนะครับการเลือกตั้งที่ผ่านมากรุงเทพมหานครไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคนที่เป็นคนไทยไม่มีสิทธิ์ออกไปใช้เสียงอยู่ในกรุงเทพมากมายหลายพันคนถึงขนาดเป็นหมื่นคนอันนั้นก็คือกลุ่มพระภิกษุ <laughs> อันนี้ถ้าพูดเป็นอย่างนี้เอ๊ะจะให้พระภิกษุมามีการเลือกตั้งไหมผมก็ยืนยันนะครับถ้าความเป็นไปได้ผมอยากให้ท่านมีสิทธิ์ในเขาเรียกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานส่วนท่านจะเลือกหรือไม่เลือก มันเป็นสิทธิ์ของท่านเป็นสิทธิ์ของคนความเป็นคนต้องเท่าเทียมกันอันนี้คืออยากจะให้พี่น้องพวกเราลองคิดถึงเราดูว่าถ้าเราเกิดในเมืองไทยแล้วนี่เราไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกตั้งนี่บอกว่าเย่เย่อยู่ต่างจังหวัดก็อยากจะได้เหมือนกรุงเทพ แต่คนที่อยู่ในกรุงเทพกลับไม่ได้สิทธิ์เลือกตั้งพวกเราไม่นึกถึงเขาหรือ หรือว่าพวกเราเอาเขาไปทิ้งไว้ไหนหรือว่าถ้าเรานั้นบอกว่าเป็นพระแล้วจะไม่อยู่ในโลกนี้ อยู่กันอีกคนละโลกไม่ได้กินข้าวเหมือนเราไม่ได้เดินดินเหมือนเราหรืออันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาตั้งคำถามสังคมต้องตั้งคำถามว่าอันนี้มันคืออะไรเราลืมเขาไว้ข้างหลังหรือไม่เราลืมท่านไว้ ข้างๆหรือไม่นี่คือสิ่งที่มันยังไม่มีใครเห็นและพูดถึงนะครับอันนี้ก็มาไล่เลียงให้พวกเราได้รับทราบว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับเป็นประชาธิปไตยนะครับถูกต้องตามกฎหมายทางกกตรองรับแล้วก็จะได้ผู้ว่าตามที่ทุกท่านทั้งหลายไปเลือกมา แต่ผมก็ยังมองว่ายังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพมหานครไม่ได้รับการพูดถึงไม่ได้รับการกล่าวถึง จากผู้สมัครทั้งหมด อันนี้เราก็ต้องมาพูดคุยกันว่าเราจะปล่อยให้สังคมไทย อยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไปแบบนี้โดยไม่พูดถึงเขาเลย แล้วก็บอกว่ามันไม่มีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย nothing อย่างนั้นหรือนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับแม้ว่าผมจะมาโดยพลการคือไม่ได้แจ้งไม่ได้อะไรแล้วครับผมอยากจะเข้ามาแสดงความยินดีกับท่านชัชชาตินะครับในฐานะที่เราก็พอจะรู้ว่าการที่จะตัดสินใจลงสมัครอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเต็มไปด้วยความกดดันเต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าความทุ่มเทฉะนั้นเราเห็นคนที่อยากจะเข้าไปทุ่มเททำงานให้สังคมส่วนรวมผมถือว่าคนนั้นแม้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้าไปเขาเรียกว่าลงนะครับสนามต่อสู้กันอย่างตรงไปตรงมาอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าประชาธิปไตยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากจะให้ข้อมูลที่ผมพูดถึงนี้ไปถึงพี่น้องเราก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับใน TikTok ก็มีนะครับติดตามกันได้ทุกช่องทางสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ